สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องต้องไบโอเทคทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับแซคโคล่าจากคอกเพิ่มทรัพย์ ผมเชื่อว่าพี่น้องชาววัวทุกท่าน ความฝันสูงสุดคือได้จูงวัวตัวเก่งของเราเข้าสนามประกวด ตอนนี้ฤดูงานประกวดใกล้เข้ามาทุกทีแล้วครับ ทุกท่านมีวัวสำหรับเข้าสนามกันหรือยัง วันนี้คอกเพิ่มทรัพย์ของเรา มีวัวประกวดมาเปิดราคาให้ทุกท่านได้ฟังครับผม ปลายปีนี้สนามประกวดรอท่านอยู่เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก เตรียมวัวของคุณให้พร้อมแล้วเจอกันที่สนามครับ วันนี้เราขอเสนอ น้องรจนา วัวสาวลูกมาริโออายุ หก เดือน เรียกได้ว่าเป็นเทพีประจำคอกของเราก็ว่าได้ครับผม ตัวนี้ชื่อรจนานะครับ อายุ หก เดือน รจนาเป็นวัวสีแดงที่มีหน้ากระบาลเก่งมากครับ สันดั้งคมกรอบปากเล็ก ตาไม่ลึก ทางเขาสวยนะ ใบหูนี่กำ ยาว บิด เป็นวัวที่มีลักษณะก้านตัวสวยมากครับ จับหนอกสวยเหมือนตัวผู้กระทู้ขาแข็งแรง พ่อของเขาคือมาริโอนะครับ แม่ของเขาเป็นวัวโบ๊ทลูกเจ้าซันที่มีโครงสร้างใหญ่มาก รจนาเป็นน้องสาวแท้ๆของแม่เจ้าโกบุริแห่งอนันตฤทธิ์ฟาร์มที่มีการซื้อขายสูงถึง ห้าแสน บาทนะครับ ลักษณะเด่นของรจนาคือใบหูที่กำบาน สอดก้อยกลางใบหยิกหยัก ส่วนของใบนี้ใหญ่มากนะครับ เกือบสองคืบ ส่วนที่เป็นส่วนของกำบ้องนี่เรียกว่ากำบ้องก็ถึงปลายปากนะครับ ใบเยอะมากวัวตัวนี้ อนาคตไปอีกไกลแน่นอนครับ ใครที่หาวัวประกวดอยู่หรือหาแม่บล็อกขั้นเทพตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เราเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น บาท เท่านั้นครับผม สองแสนหกหมื่น บาทเท่านั้น วัวระดับประกวดนะครับ เปิดแค่ สองแสนหกหมื่น บาท ราคานี้บอกได้เลยว่าหายากมากครับ ราคานี้เปิดเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะเดือนนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นใครหาอยู่รีบเลยนะครับ รีบตัดสินใจ วัวราคานี้หายากครับ วัวระดับนี้ เชิญชมตัวจริงได้ที่คอกเพิ่มทรัพย์ อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา เราจะให้เบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ใครหาอยู่รีบครับ บอกได้คำเดียวว่าช้าอดรีบเลยนะครับกับวัวระดับประกวด กับราคาแค่ สองแสนหกหมื่น บาทเท่านั้น ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ Facebook แซคโคล่า เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดวัวสวยๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ